ไขคำก่อนบนเมือง ในเรื่องชาดกวงปฐมนำมาสู่ฟังวันนี้ บทกวีเขียนแต้มแนมดูในท้องเรื่อง เวสสันดรมือนี้บำเพ็ญสร้างฝ่ายทาน บ่ได้ยานหรือห่วงแนวใด ภายในใจมีสุขแห่งนครยามนี้ ดีหรือให้เฮาขอทำตามว่า ชีวิตเฮาต้องมีค่าคือทำบุญสู่มือหากน้ำเสื้อแม่นบ่มี
หันมาทางฝ่ายพี่เมียพี่ผู้ทำบุญ สลาทุนสินทรัพย์สู่วันบ่มีคาน มาสินางบ่เคยตานให้มองใจพระเจ้า พี่ ถือว่าเป็นเรื่องดีการทำบุญเฮ็ดสร้างคือแก้วดอกซ่องแสง น้ำพระไทยบ่แลงหูทั่วกันดีทุกวันมีคนขอไก่เฮ็ดทานสุแรงเศร้า สำหรับเจ้าชาลีกะบ่ว่า อีกทั้งลูกกันหาพระธิดาผู้น้อย ก็ค่อยได้ว่าเหตุน้ำเอ่ยพี่น้องเอ่ย
พี่น้องเอ๋ยขอบรรยายตอนต้นในเรื่องชาดก สมมุติโตพ่อเห็นแห่งบ่าววันนี้เท่าในบำเพ็ญสร้างทำท่านบ่ได้ขาดเวสสันดรเสือเอิญในเรื่องเรื่องล้ำ
มาซี่น้องผู้เป็นเมียถวายพีขอให้ภาษามีสุขเกษมมากล้นในพ้นแก้วทุกประการหม่อมฉันมาซี่ขอถวายบังคมเพคะ
ความสุขจงมีแต่เจ้าเถิดมาสิ
พระองค์พระยาค่ะ ตอนนี้ก็ได้เบิดเวลาการทับท่านของพระองค์แล้ว ส่วนของที่นำมาทำท่านในเมื่อนี้ก็เบิดลงแล้วนะพระยาค่ะพระองค์หม่อมฉันขอทูลเชิญพระองค์พระโอรสพระมเหสีพระโอรสและก็พระธิดา กลับเข้าพระนครกลับเข้าพระในสู่พระราชวังเถิดพระยาค่ะ
เดี๋ยวก่อนท่านอามาตย์ อ้าวท่านพราหมณ์ทั้งหลาย นี่พวกท่านเป็นไพมัตไสยตอนนี้กับเบิดเวลาในการทำท่านของเราแล้ว แล้วของบริจาคทางทั้งเบิดก็ได้เบิดลงแล้ว ให้พวกท่านกลับบ้านของท่านเถิดมืออื่นขอมาใหม่เด้อพ่อพราหมณ์เด้อ
ถวายบังคมพะยะค่ะ พวกหม่อมฉัน บ่ได้มารับของแจกท่านเหล่านั้นดอกพะยะค่ะพระองค์
อ้าว พวกท่านบ่ได้มารับของแจกทาน แล้วพวกท่านทั้งหลายมาอย่างฮะแล้วพวกท่านเป็นคนบ้านใดเมืองใดเนี่ยฮะ
ขอเดชะพระอาญาประพลเก่า พวกหม่อมฉันพราหมณ์ทั้งหลาย ซึ่งตัวหม่อมฉันเองก็คือปุโรหิตแห่งเมืองกะลิงคารา พร้อมด้วยราชครูและอามาตย์ท่านผู้ใหญ่ ได้รับคำสั่งจากองค์เหนือหัวเมืองกะลิงคาราให้มาทูลขอสร้างปัจจัยหน้าแค้นจากพระองค์พระเจ้าค่ะ
ขอสร้างนาเคน พวกเจ้าจะมาขอได้ง่ายๆได้จังได สร้างนาเคนเป็นสร้างของบ้านของเมืองของเรานะ หรือพวกเจ้าอ่ะไม่เรื่องเดือดร้อนอันใดกันฮะ
ขอเดชะ คือตอนนี้ ชาวเมืองกะลิงคารา ฝนบ่ตกมา7 ปี 7 เดือนแล้วพระยาค่ะพระองค์ ชาวบ้านชาวเมืองกำลังสิอดตาย เกิดเขายากปากแห้งตอนนี้ชาวบ้านชาวเมืองกำลังไก่สิตายแล้วพระยาค่ะพระองค์
เสด็จพ่อพะยะค่ะชาลีวา การที่ท่านปุโรหิตจากเมืองกะลิงคลาดมาขอสั่งนาคีน มันบ่เป็นเรื่องธรรมดาพะยะค่ะเสด็จพ่อชาลีวาให้เสด็จพ่อควรคิดไตร่ตรองให้ดีก่อนพะยะค่ะ
แม่นแล้วเพคะเสด็จพ่อกันหาว่า ลองทูลถามเสด็จปู่เสด็จย่าเบิ่งก่อนบ่เพคะ
เอาล่ะกันหาชาลีมาซีเมียละของพี่ พี่เห็นว่าเมืองศรีพี่นครก็อุดมสมบูรณ์ดีแล้วแต่ชาวเมืองกะลิงกะลาดเขากำลังเดือดร้อนถ้าพี่บริบตัดสินใจซอยพวกเขาอาจสิอดอยากถึงอดตายเลยนะน้อง เอาละท่านปุโรหิต ถ้าเช่นนั้นเราจะขอประท่านสร้างนาเคนให้กับพวกท่านกันแล้วกันนะ ท่านจงมารับเอาสร้างนาเคนกลับบ้านกลับเมืองของท่านเถิด
เป็นพระมหากรุณาธิคุณแล้วพระยาค่ะ
มาซีพี่ว่าตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วเฮารีบเสด็จกลับเมืองเขาสู่พระราชวังกันเถิดน้องลาปะ
เชิญเสด็จเพคะ
พานเพิ่นมาขอสร้าง พ่อพระองค์มวลมอบโดยพระธรรมผู้เจ้าผู้เป็นเงาแห่งเมือง นครของสิเกิดเรื่อง พอสร้างใหญ่มหาศาล นาเขียนเป็นเสาหลักแห่งสีพี่นี้ ฝนตกดีบ่มีแรงการทำนาก็ดีเลือน ประชาชนหนอทั่วพื้น กระสุกแล้ว บ่ทุกจน ในยาม นี้
ตอนนี้พระเวสสันดรเพิ่นทำท่านสั่งปัจจัยยนาคนาเข็นโตประเสริฐโดยบ่ถา